สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่ติดตามช่อง เลขเด็ดคนชอบคิด ใครชอบคิดชอบคำนวณตัวเลข คลิปนี้เรามีสูตรมาแบ่งปันเช่นเคย งวดที่ผ่านมาที่ผมได้สอนเอาไว้ เลข1ปีไม่เคยผิดก็ยังถูกอยู่นะครับ เลข0นั่นเอง ออกไปที่หลัก10คลิปนี้ก็เช่นกัน สูตรนี้นะครับ ฟันธงออกมาแล้วนะครับ จะได้เท่ากับเลข 6 5 3 นั่นเอง เวลาเราคิดสูตรออกมาแล้วนะครับ 33 งวด ไม่เคยผิดเลยนะครับ 33 งวดนะครับ ไม่เคยผิดเลยนะครับ ถูกทุกงวดเลย ตรงนี้เขียนผิดนะครับ เป็นถอถุงนะครับ ถูก 33 งวด แล้วงวดหน้าวันที่ 1 กรกฎาคมเราก็คิดได้เลขตัวนี้ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ให้ติดไว้นะครับ ให้ติดไว้ ทีนี้เพื่อความมั่นใจนะครับ ทุกคนจะได้รู้วิธีการคิดการคำนวณว่า 33 งวดกับเลขตัวนี้ไม่ผิดคิดกันยังไง เดี๋ยวทำให้ดูเลยนะครับ ก่อนที่เราจะมาดูสูตร 3 ตัวนะครับ เราดูเลขเด่นตัวนี้ก่อนนะครับ 33 งวดไม่ผิดนะครับ ตำแหน่งที่เราจะใช้ในการคำนวณนะครับ ก็คือรางวัลที่ 1 2 ตัวล่าง เลขหน้าครั้งที่ 1 ที่ 2 และเลขท้ายครั้งที่ 1 ที่ 2 นะครับ เรานำเฉพาะรางวัลใหญ่ๆนะครับ หลักๆมาคำนวณนั่นเองนะครับ เริ่มการคำนวณนะครับ ให้ทุกคนวงไปที่หลักพันของรางวัลที่ 1 ตรงนี้นะครับ หลัก 10 เลขท้ายครั้งที่ 1 แล้วก็หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่ 2 แล้วอีกจุดหนึ่งก็คือหลักหน่วยตรงนี้นะครับ ทีนี้ตัวเลขที่เราต้องตั้งเป็นเลขคงที่นะครับ จะเป็นเลข 4 3 และก็ 1 นั่นเอง อันนี้เป็นเลขคงที่ ที่เราต้องนำมาบวกทุกครั้งนะครับ เลขคงที่นะครับ ตั้งทุกครั้งทุกงวดเลย เสร็จแล้วนะครับ ให้เราบวกกันนะครับ8บวก4ได้ 12 2บวก4ได้ 6 6บวก6ได้ 12 ก็คือเลข 2 นั่นเอง นี่คือผลลัพธ์ที่เราบวกจาก 4 ตำแหน่งนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้ทุกคนบวกกับเลขคงที่ บวกทีละตัวนะครับ4บวก2จะได้เท่ากับเลข6นะครับ3บวก2ได้5 1บวก2ได้3นี่คือผลลัพธ์ งวดวันที่ 1 กรกฎาคมนะครับคืองวดหน้านั่นเอง ไปทำดูนะครับ33งวดไม่เคยผิดเลยสักงวด เพราะฉะนั้น ถ้าเราจะไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ให้มีติดไว้นะครับ ให้มีติดไว้มีโอกาสถูกรางวัลได้ นี่คือสูตรที่นำมาฝากในคลิปนี้นะครับ ทีนี้เราจะมาดูวิธีการจับคู่3ตัวกันเลยนะครับกับเลข5 0และก็4นั่นเอง นะครับเลขที่เราฟันธงงวดที่ผ่านมานะครับ และท้ายคลิปก็จะมีสรุป2ตัวล่างรัฐบาลด้วย นะครับ เราจะได้ไปเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้แต่เนิ่นๆนะครับเรามาเริ่มดูกันเลยนะครับวิธีการคิด3ตัวท้ายรางวัลที่1และ2ตัวล่างรัฐบาลนะครับ เราจะมาดู3ตัวก่อน นะครับผม อย่างเช่นวันที่16พฤษภาคม นะครับอันนี้ยกตัวอย่างมาให้ดูนะครับ เลขที่ออกคือ690นะครับ เลข3ตัวมี3หลักหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนั่นเอง หลักร้อยที่ออกคือเลข6ให้ทุกคนนะครับนำเลข6มาตั้งทำ นะครับมาตั้งทำนะครับหนามยอกเอาหนามบ่ง หลัก10เป็นเลข9ก็เอาเลข9มาตั้งทำ หลักหน่วยเป็นเลข0ก็เอาเลข0มาตั้งทำแบบนี้ ทีนี้จุดที่เราต้องนำมาบวกกับเลขที่ออกไปแล้วไปดูที่หลักร้อยก่อน ให้ทุกคนวงไปที่หลักร้อยรางวัลที่1ตรงนี้ ไปบวกหลักหน่วยครั้งที่2เลขท้ายนะครับ เวลาจดเลขนะครับรางวัลที่1 2ตัวล่างเลขหน้าครั้งที่1ที่2ห้ามสลับกันนะครับ เลขท้ายเช่นกัน ไม่เช่นนั้นเลขจะคลาดเคลื่อนนะครับ ส่วนหลัก10ให้วงไปที่หลักแสนรางวัลที่1หลักหน่วยรางวัลที่1และ เลขหน้าครั้งที่1หลัก10ตรงนี้ นะครับหลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับ ให้วงไปที่หลักหมื่น รางวัลที่1หลักหน่วย2ตัวล่างรัฐบาล หลักร้อยครั้งที่ 2 เลขหน้า และหลักร้อยครั้งที่ 2 เลขท้ายนั่นเอง นะครับ มาดูวิธีการตั้งตัวเลข6บวก0ได้6นำมาตั้งตรงนี้ นะครับ2บวก0บวก8บวกเลขให้ถูกต้องได้10คือ0นะครับมาตั้งตรงนี้0บวก0บวก7บวก0บวกกันได้7อันนี้มาตั้งบวกได้เลยนะครับ แบบนี้ นะครับ เราบวกกันลงมานะครับ6บวก6 12 2เพิ่มเป็น3เป็น4เป็น5แล้วก็เป็น6แบบนี้ครบ5ตัวเราก็หยุด บวกกันได้9ได้0 1 2และก็3เราก็หยุด5ตัว ส่วนหลักหน่วยนะครับให้เราฟันธงออกมาเลยนะครับเลขทั้งหมดจะมีแค่3ตัวเท่านั้น แบบนี้ นะครับ0บวก7จะได้7ให้เรานำเลข7ตัวนี้นะครับ มาตั้งรอได้เลยนะครับ7ให้เพิ่มเป็น0แล้วก็เพิ่มเป็น3ก็คือหมายถึงว่า ให้เพิ่มครั้งละ3แต้มนั่นเอง นะครับให้เข้าใจตรงกันนะครับ0บวก7ได้7เอาเลข7ตัวนี้นะครับมาเพิ่มครั้งละ3แต้ม ฟันธงไปที่หลักหน่วยในงวดถัดไปนั่นเอง ทีนี้ฝั่งหลักร้อยกับหลักสิบเราจะเลือกมาแค่ตัวเดียวตัวเดียวนะครับมาวางข้างหน้าตรงนี้ จะเป็นเลข3ตัวนั่นเอง นะครับ ตำแหน่งอีกตัวหนึ่งของหลักร้อยนะครับ งวดนี้นะครับบวกกันได้เท่ากับเลข9มาวางตรงนี้ นะครับ ส่วนหลักสิบนะครับ จะได้เท่ากับเลข0มาวางตรงนี้ นะครับแล้วเราก็บวกกันเอาเลข6มาบวกกับเลข9จะได้เท่ากับเลข5พอได้เลข5ให้เพิ่มไป5แต้มนะครับจะได้เท่ากับเลข0นั่นเอง อันนี้ก็เช่นกัน9บวก0นะครับได้เท่ากับเลข9เพิ่มไป5แต้มจะได้เลข4นั่นเอง แบบนี้ ทีนี้วิธีการคัดตัวเลขมาวางข้างหน้า ให้เลือกตัวที่ ซ้ำกันจะมีแค่ตัวเดียวทุกงวด ให้เลือกตัวที่ซ้ำกัน จะมีแค่ตัวเดียวทุกงวดแบบนี้ นำเลข5กับเลข9นะครับ ไปวางข้างหน้า703นะครับก็จะเป็นเลข5เลข9เลข5เลข9แบบนี้ จะได้เลขงวดละ3ชุด ผลการออกงวดวันที่1มิถุนายนนะครับ เห็นไหมครับ593นั่นเอง แบบนี้เราคำนวณถูกต้อง เลขที่ถูก งวดถัดไปนะครับเวลาเราคำนวณอีกเราก็ไปเอางวด593ที่ออกไปแล้วมาคำนวณนั่นเอง แบบนี้ นะครับเลขที่ออกไปแล้วคือเลข5ฝั่งหลักร้อยนะครับเราก็ตั้งเลข5ไว้ แบบนี้ หลัก10เป็นเลข9ตั้งเลข9ไว้ หลักหน่วยเป็นเลข3ก็ตั้งเลข3ไว้ หลักร้อยวงไปที่เดิมนะครับหลักร้อยรางวัลที่1ไปบวกหลักหน่วยครั้งที่2เลขท้าย หลัก10ก็วงไปที่หลักแสน หลักหน่วยรางวัลที่1และหลัก10ครั้งที่1นี่คือจุดที่เราต้องจำนะครับต้องใช้จุดนี้ตลอด หลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับหลักที่เราฟันธงตัวเลขจะมีอยู่4ตำแหน่งแบบนี้ หลักร้อยครั้งที่2หลักร้อยครั้งที่2เหมือนกันของเลขท้ายกับเลขหน้านั่นเองนะครับ เรามาตั้งตัวเลขกัน5บวก4ได้9 5บวก3ได้8 8บวก9 17คือ7 3บวก2ได้5 5บวก3ได้8 8บวก7ได้15นะครับ ถ้าบวกไม่เป็นเราใช้เครื่องคิดเลขก็ได้นะครับ ทีนี้เราบวกกันลงมานะครับหลักร้อยได้เท่ากับเลข4 5 6 7และก็8หลัก10ได้เลข6 7 8 9แล้วก็0ส่วนหลักหน่วยเราฟันธงออกมาเลยนะครับ3บวก5จะได้8เราก็นำเลข8ตัวนี้นะครับ มาตั้ง8 1และก็4นั่นเองก็คือหมายถึงว่า ให้เพิ่มครั้งละ3แต้ม นะครับทีนี้เราจะไปฟันธงหลักร้อยกับหลัก10มาแค่ตัวเดียวนะครับมาวางข้างหน้า หลักร้อยจุดนี้บวกกันได้0นะครับ ส่วนหลัก10บวกกันได้6นะครับ แล้วเราก็บวกกัน5บวก0จะได้5ให้เพิ่มไป5แต้มนะครับจะได้10คือ0นั่นเอง แบบนี้ นะครับ ตรงนี้9บวก6ก็เป็น15เช่นกัน ให้เพิ่มไป5แต้มจะได้0เหมือนกัน แบบนี้ ทีนี้เราก็ไม่จำเป็นต้องเลือกทั้ง5ตัวนะครับเราเอาตัวนี้ไปคัดออก ตัวที่ซ้ำกันจะมีแค่ตัวเดียวที่เราเลือกออกมา ตัวที่ซ้ำกันจะมีแค่ตัวเดียวที่เราเลือกออกมาแบบนี้ เราก็นำ5นำ0ตัวนี้ ไปวางข้างหน้า5 0 5 0 5และก็0ออกไม่ออกถูกไม่ถูกไม่มีใครรู้ นะครับ1มิถุนาเราคำนวณออก16มิถุนายนนะครับ งวดนั้นกองสลากเขาตักมาคือเลข54504 นั่นเอง นะครับเราก็ไปดูข้อมูลที่เราคำนวณนะครับก็จะมีชุดหนึ่งที่ออกตรงกับสลากกินแบ่งรัฐบาลแบบนี้ นะครับตามที่ทำให้ดูหวังว่าทุกท่านคงจะพอเข้าใจนะครับ ทีนี้ใครสนใจที่จะอยากได้สูตรไปคิดเองนะครับไปคำนวณด้วยตนเองนะครับ สูตรที่ผมส่งไปให้นะครับจะมีวิธีบอกทุกจุดเลยนะครับ และสำคัญที่สุดจะมีจุดหนึ่งนะครับที่เราต้องบอกไปด้วยคือจุดนี้ และก็จุดนี้นั่นเอง นะครับ ที่มาทำตรงนี้นะครับผมไม่ได้มาแนะนำหรือส่งเสริมให้ทุกคนไปเล่นนะครับโดยเฉพาะเด็กและเยาวชนนะครับ เพราะฉะนั้นรับเฉพาะท่านใดที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ถ้าสนใจอยากได้สูตรไปคิดเองทำเองก็ติดต่อเข้ามาเบอร์นี้ 0886796398 นั่นเอง เบอร์นี้จะเป็นเบอร์ ID Line ของทางช่องเรา หรือถ้าอยากจะพูดคุยกับผมก็โทรมาได้เช่นกันเบอร์นี้โทรได้ นะครับ อยากได้ก็ติดต่อเข้ามานะครับทีนี้เราจะมาดูงวดหน้ากัน เราใช้ข้อมูลที่ออกงวดที่ผ่านมานะครับก็คือเลข504นั่นเอง หลักร้อยนะครับที่ออกเป็นเลข5เราก็ตั้งเลข5แบบนี้ หลัก10ที่ออกเป็นเลข0ก็ตั้งเลข0แบบนี้ หลักหน่วยที่ออกเป็นเลข4เราก็ตั้งเลข4แบบนี้ นะครับทีนี้ตำแหน่งเดิมนะครับเราไปดูหลักร้อยก่อนก็วงไปที่หลักร้อยรางวัลที่1ไปบวกหลักหน่วยครั้งที่2เลขท้ายนั่นเอง ส่วนหลัก10ก็วงไปที่หลักแสน อันนี้เราทำงวดหน้านะครับคำนวณจากงวดที่เพิ่งออกไปนะครับก็ไปออกวันที่1กรกฎาคมนั่นเอง มีปากกากระดาษก็เตรียมจดตัวเลขเอาไว้ดูนะครับ หลักหน่วยจะมีทั้งหมด4จุดนะครับหลักหมื่น หลักหน่วย2ตัวล่าง หลักร้อยครั้งที่2เลขหน้าและเลขท้ายนั่นเองหลักร้อยเช่นกัน นะครับ5บวก6 11คือ1 5บวก4ได้9 9บวก2 11ก็คือ1เหมือนกัน ส่วนหลักหน่วยนะครับ1บวก1บวก4ได้เท่ากับเลข6แบบนี้ เราบวกกันที่หลักร้อยก่อนได้6 7 8 9และก็0มีปากกากระดาษก็จดไว้ดูได้นี่คือหลักร้อยวันที่1กรกฎาคม 1 2 3 4 และก็5นี่คือหลัก10ทีนี้มาดูหลักหน่วยบ้างว่าเราฟันธงตัวไหนนะครับ4บวก6ได้10คือ0ผลลัพธ์ที่ได้คือเลข0นั่นเอง เราก็นำเลข0มาตั้งรอได้เลยนะครับ0 3 และก็ 6 แบบนี้ นะครับตัวนี้ให้เพิ่มครั้งละ 3 แต้มนะครับ สรุปแล้วนะครับวันที่ 1 กรกฎาคมนะครับตามสูตรแล้ว ถ้าเราจะไปเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับให้เลือกตัวเลขที่มี 0 3 แล้วก็ 6 หลักหน่วยนะครับมีโอกาสถูกรางวัลได้ นะครับ แต่ทีนี้เราจะเลือก 3 ตัวยังไงนะครับหลักร้อยจะมี 5 ตัว 1 2 3 4 5 หลัก 10 ก็เช่นกัน เราจะเลือกตัวไหนนะครับมาวางข้างหน้า ตำแหน่งตัวนี้จะเป็นคำตอบ นะครับสูตรที่ผมส่งไปให้จะมีวิธีบอกนั่นเอง นะครับเฉพาะท่านใดที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ตามเบอร์นี้ นะครับ อันนี้คือสูตรนะครับ3ตัวท้ายรางวัลที่1ทีนี้เราไปดูสูตร2ตัวล่างรัฐบาลกันบ้าง นะครับสูตร2ตัวล่างรัฐบาลนะครับวิธีการคิดการคำนวณก็ คล้ายๆกันนะครับแต่ว่า จะมีแค่ 2 หลักเท่านั้นเอง นะครับเวลาคิดออกมาแล้วนะครับจะได้แบบนี้ ทุกงวดเลยนะครับจะได้3ชุดเหมือนกันนะครับ1 7 6 0 4 2และก็31นั่นเอง นะครับ เดี๋ยวผมจะทำวิธีการคิดการคำนวณให้ดูนะครับ แล้วจะมาดูด้วยว่าวันที่1กรกฎาคมนะครับได้ตัวไหนบ้าง ผมจะย้อนให้ดูเหมือนเดิมนะครับทุกคนจะได้คิดเป็น นะครับ2หลักตัวนี้นะครับฝั่งนี้จะเป็นหลัก10ฝั่งนี้จะเป็นหลักหน่วยนะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับนี่คือสูตร2ตัวล่างรัฐบาลนะครับ วิธีการตั้งเหมือนกันนะครับ60ออกไปแล้วนะครับนำเลข6มาตั้ง นำเลข6มาตั้งนะครับ เลข0คือหลักหน่วยก็มาตั้ง แบบนี้ นะครับไปดูจุดที่ต้องคำนวณนะครับ จุดจะไม่เหมือนกับเลข3ตัวท้ายรางวัลที่1นะครับ หลัก10ให้วงไปที่หลักหน่วยครั้งที่1เลขหน้า ไปบวกหลักร้อยครั้งที่1เลขท้ายนั่นเอง ส่วนฝั่งหลักหน่วยนะครับให้วงไปที่หลักร้อยครั้งที่2ของเลขหน้า กับหลัก10ใกล้ๆกัน ดูดีๆนะครับหลัก10ตัวนี้นะครับให้บวก2ครั้ง นะครับสูตรที่ผมส่งไปให้จะมีคำอธิบายบอกว่า7บวก4บวก4นะครับบวก2ครั้งนะครับ5บวก1จะได้6มาตั้ง นะครับ ฝั่งนี้4 7บวก4 11คือ1 1บวก4นะครับตรงนี้ต้องบวก2ครั้งนะครับจะได้เท่ากับเลข5นั่นเอง นะครับ หลัก10บวกกันได้2 3 4 5แล้วก็6มี5ตัวเหมือนกันนะครับ ส่วนหลักหน่วยนะครับเราฟันธงไปเลยนะครับ 0บวก5จะได้5นะครับ0บวก5จะได้5พอได้5แล้วนะครับ ให้ทุกคนนะครับ เพิ่มไป1แต้มจะเป็นเลข6นะครับ6เป็น9 9เป็น2นะครับ พอได้5แล้วนะครับให้บวกไป1แต้มก่อนนะครับจะได้เท่ากับเลข6พอได้6แล้วเพิ่มครั้งละ3แต้มเหมือนกับ3ตัวท้ายรางวัลที่1นั่นเอง นะครับเพิ่มครั้งละ3แต้ม <coughs> นะครับทีนี้หลักหน่วยเราได้แล้วนะครับทีนี้เราไปฟันธงหลัก10เราจะเลือกมาแค่ตัวเดียวเหมือนกับ3ตัวท้ายรางวัลที่1นั่นเอง นะครับตำแหน่งตรงนี้นะครับบวกกันได้3นะครับเราก็บวกกันนะครับ6บวก3นะครับจะได้เท่ากับเลข9 9เพิ่มไป5แต้มจะได้เท่ากับเลข4ให้เพิ่มมา5แต้มนะครับทีนี้เราจะเลือกตัวเลข เหมือนกันนะครับเลือกตัวที่ซ้ำกันออกมา จะมีแค่ตัวเดียว นำมาวางข้างหน้า นำมาวางข้างหน้า เห็นไหมครับจะมีเลข3ชุดเหมือนกันนะครับ วันที่16พฤษภาคำนวณออกวันที่1มิถุนายนนะครับ เลขที่ออก ก็คือเลข42นั่นเอง เห็นไหมครับ คำนวณถูกต้อง42แบบนี้ งวดถัดไป <coughs> เราก็นำเลขที่ออก1มิถุนายนนี่แหละมาคำนวณงวด16มิถุนา เลขที่ออก42นะครับ เลข4เป็นหลัก10นำมาตั้ง เลข2เป็นหลักหน่วยนำมาตั้ง แบบนี้ ใช้จุดเดิมนะครับวงไปที่หลักหน่วย ครั้งที่1และก็หลักร้อยครั้งที่1นะครับฝั่งนี้จะเป็นเลขหน้าฝั่งนี้จะเป็นเลขท้ายนั่นเองบวกกัน ไปดูที่หลักหน่วยนะครับวงไปที่หลักร้อยครั้งที่2แล้วก็หลัก10ตรงนี้2ครั้ง นะครับอย่าสับสนกันนะครับเมื่อสักครู่นี้เป็นสูตร3ตัวนะครับอันนี้เป็นสูตร2ตัวล่างรัฐบาลนะครับ เพราะว่าเวลาเราส่งให้ทุกคนไปคิดเองทำเองนะครับเราต้องส่งให้ทั้งหมด นะครับเวลาเราไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเราจะได้ลุ้นกันทั้งเลข3ตัวและก็2ตัวนั่นเอง อันนี้ถ้าเราชอบนะครับ หลัก10บวกกันได้8นะครับมาวางตรงนี้ นะครับส่วนหลักหน่วยนะครับอย่าลืมนะครับ3บวก6ได้9 9บวก6ได้15มาตั้งตรงนี้ เรามาบวกที่หลัก10ก่อนได้2 2เพิ่มเป็น3เป็น4เป็น5แล้วก็เป็น6นะครับยืดให้ครบ5ตัวนะครับ ตรงนี้บวกกันได้7นะครับ7ตัวนี้เราไม่เอานะครับเพิ่มไป1แต้มจะได้เลข8 8เป็น1นะครับ1เป็น4นั่นเอง นะครับ อย่าลืมนะครับบวกไป1แต้มก่อนนะครับ ก็จะได้เลข 8 แล้วตัวนี้เพิ่มครั้งละ 3 แต้มนั่นเอง นะครับ ทีนี้เราจะไปฟันธงหลัก10มาแค่ตัวเดียว ตัวนี้มีที่ไปที่มานะครับสำคัญมาก นะครับ จะมีบอก กับสูตรที่ส่งไปให้นะครับ บวกกันได้เท่ากับเลข8นะครับ8นี้บวกไป5แต้ม ก็จะได้เท่ากับเลข3นั่นเอง เราเลือกตัวที่ซ้ำกันออกมานะครับ จะมีแค่ตัวเดียวทุกงวด นำเลข3ตัวนี้นะครับ ไปวางข้างหน้า นะครับ ไปวางข้างหน้าแบบนี้ วันที่1มิถุนาคำนวณออก16มิถุนางวดที่เพิ่งออกไปนะครับ เลขที่ออกคือ31นั่นเอง นะครับ เลขที่ออกคือ31แบบนี้ถูกต้องเลยนะครับ31นะครับผม น่าจะพอทำได้นะครับ วิธีการคิดการคำนวณนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ อาจจะดูยากหน่อยเพราะว่าเราทำให้ดูสดๆนะครับ แต่ทีนี้ถ้าใครอยากจะได้สูตรไปคิดเองจริงๆนะครับ รายละเอียดจะชัดเจนกว่านี้ ทั้งสูตร3ตัวและก็2ตัวนั่นเอง นะครับ อยากได้ก็ติดต่อเข้ามานะครับ นี่คือ ID Line นะครับ 0886796398 นั่นเอง สูตรที่ผมส่งไปให้จะมีทั้งสูตร3ตัวและก็2ตัวนั่นเอง ไปศึกษาเรียนรู้ด้วยตนเองได้นะครับ โทรมาคุยกับผมก่อนก็ได้ นะครับ ถ้าอยากจะพูดคุยกันนะครับผม ยินดีให้คำปรึกษาทุกท่าน นะครับ สูตรที่ส่งไปให้เราคิดค่าจัดทำแค่งวดละ100เท่านั้นเอง ติดต่อก่อนได้ก่อนนะครับ ผมส่งให้จำกัดนะครับ ทีนี้เรามาดูงวดหน้ากัน เรามาดูวันที่1กรกฎาคมนะครับ เรามาดูว่า2ตัวล่างรัฐบาลมีเลขตัวไหนบ้าง ออกไปแล้วนะครับ31เราก็ตั้งเลข3นะครับในตำแหน่งหลัก10เลข1ในตำแหน่งหลักหน่วยนั่นเอง ออกตัวไหนก็ตั้งตัวนั้นหนามยอกเอาหนามบ่ง วงไปที่เดิมนะครับ ตรงนี้ นะครับ ฝั่งหลักหน่วยนะครับ ก็วงไปที่เดิมเช่นกัน แต่ตรงนี้จะเป็น2ครั้ง นะครับ วิธีบวกก็บวกให้ถูกต้อง8บวก4 12นะครับ ตรงนี้1 0บวก1บวก1ได้2นั่นเอง หลัก10วันที่1กรกฎาคมได้เท่ากับเลข5 6 7 8 และก็9นั่นเองนะครับ มีปากกาก็จดไว้ดูได้นะครับ ส่วนหลักหน่วยนะครับ1บวก2ได้3นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้เราจะไม่เอานะครับ ให้บวกไป1แต้ม นะครับ ก็จะได้เท่ากับเลข4 7 แล้วก็ 0 นั่นเองนะครับ แบบนี้ สรุปแล้วนะครับวันที่ 1 กรกฎาคมนะครับ เลขที่เราฟันธงหลักหน่วยก็จะเป็นเลข 4 7 แล้วก็ 0 นั่นเอง เวลาไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับชอบ 2 ตัวล่างรัฐบาลให้เลือกไว้หลักหน่วยนะครับ ส่วนหลัก 10 จะมีแค่ตัวเดียวที่เราเลือกออกมา มาวางข้างหน้านะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเลือก จะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับใครที่ได้สูตรไปแล้วเท่านั้นถึงจะรู้ว่าตัวนี้ตัวไหนบวกกันมาวางแล้วเราเลือกตัวไหนมาวางข้างหน้านะครับเรามาลุ้นกันนะครับวันที่ 1 กรกฎาคมหลัก 10 จะเป็นตัวไหน หลักหน่วยจะเป็นตัวไหนที่ออก อันนี้คือ 2 ตัวล่างรัฐบาลนะครับ ส่วน 3 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 เราก็มาลุ้นเช่นกัน หลักร้อยตัวไหนจะออกตัวนี้จะเป็นตัวเลือกหลัก 10 เช่นกัน หลักหน่วยที่เราวางไว้จะเป็น 0 3 6 นะครับ หวังว่าสูตรที่ทำให้ดูคงจะไม่สับสนนะครับคงจะพอทำได้นะครับสำหรับใครที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลอยู่แล้ว สนใจอยากได้สูตรไปคิดเองก็ทักหาผมได้ตามเบอร์นี้ อันนี้คือ ID Line นะครับ 0886796398 นั่นเอง และก็เป็นเบอร์โทรด้วยนะครับ คิดค่าบริการงวดละ 100 เท่านั้นเองนะครับช่องของเราสนับสนุนให้ทุกท่านเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับช่องเลขเด็ดคนชอบคิดนะครับทุกงวดเรามีสูตรดีสูตรเด็ดมาแบ่งปันให้ทุกท่านได้คิดคำนวณกันนะครับสุดท้ายก็ขอให้ทุกท่านที่รับชมคลิปจงโชคดีนะครับไม่เจ็บและก็ไม่จนสวัสดีครับ